Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ ตาบวก อะไรดีโน อร่อยที่สุด ทุกคนได้ฝึกฝนให้มันสบายตอนแค่นอนขึ้นนอนนอนจะนอนห้านาที ก็สบายตัว ทูที่เพราะว่ามันเป็นเทศดองมันเกษตรกรน้อง คือไอเทมลับที่ปาใจหาเจอได้ในคลิป
หรอ กินไหม
กิน
อร่อยไหม
มันเปิดเนี่ย
จะไปเที่ยวไหนคะ
อ่างทอง
วัดอะไรคะ
วัด วัดมู
ค่ะ
จะไปลอยกระทง
เราที่ไหนคะ
ที่วัดถ่ายลงบัว
My friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.
มาได้ไข่ไข่ได้ตังนี่ไงตัง
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my
ไหนสระน้ำพอใจอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ ตามมาดูนะคะ เรียอยู่นี่ค่ะ มีนางเงือกด้วยค่ะ จะเอาให้นม ว่าอันเนี้ยจะหมดแล้วเอาสีเขียวอ่ะ
หนูยกสิ หนูยกให้น้องนี่
<laughs>
Happy birthday
หนึ่งสองสามสี่
งูมันหนักจริงๆเจ็บขาแล้วเนี่ย ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
โรงเรียนอะไรคะ
สหวิทย์ค่ะ ให้ดำดู
Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.
Happy birthday to you, happy birthday to you. Cộng một thêm số tuổi đời, vẫn nguyên tâm hồn thanh thơi. Happy birthday to you, happy birthday to you.